สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวธาตุน้ำ ลัคนากรกฎนะคะพิจิกมีนนะลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีน ช่อง Jetaime Tarot ย้ำเหมือนเดิมเลยนะคะแอนขอย้ำเหมือนเดิมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก อยากรู้ดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ แต่คลิปนี้เนี่ยเป็นการดูดวงแบบ general reading ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร เป็นพลังงานรวมเป็นดวงทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย หรือนี่ไม่ใช่ชีวิตของคุณเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ ดังนั้นนะคะอยากให้รับชมไว้เพื่อเป็น guideline รับชมไว้เพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้นะ ไม่อยากให้คุณมาอินมาเครียดหรือว่ามาซีเรียสกับมันเยอะนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่า ความรักของชาวธาตุน้ำในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห หกดาบ หกดาบ อัศวินเหรียญ สองถ้วย หนึ่งดาบ High Priestess สองไม้ ควีนดาบ แปดถ้วย The Lovers และ อัศวินถือไม้ โอ้หนูแอนมองว่ามันจะมีทั้ง ปัญหา มันเป็นประเด็นระหว่างคนใหม่และคนเก่าของคุณ นะคะ หรืออาจจะเป็นคนใหม่และคนเก่าของเขา หมายถึงมันเป็นเรื่องระหว่าง มันไม่เชิงว่าเป็นรักสามเศร้าอะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่ คนใหม่ก็เข้ามาในขณะที่คนเก่าก็กลับมาพอดีแบบนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ย energy นี้เนี่ยนะคะ แอนมองว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่กำลังที่จะ move on ไปกับคนใหม่แล้ว ชาวธาตุน้ำ แต่ทีนี้เนี่ยในขณะที่ความรักครั้งใหม่มันกำลังเริ่มต้นนะคะ คนเก่าๆที่เคยจากกันไปนะคะเขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกเหมือนกัน แล้วกลายเป็นว่าตัวเราที่คิดว่าเราลืมเขาได้แล้วน่ะ นะคะพอเขากลับเข้ามากลายเป็นเรากลับรู้สึกว่ายังหวั่นไหวกับเขาอยู่ ในขณะที่อีกใจนึงก็รู้สึกดีกับคนใหม่และเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรไปแล้วอะนะคะทีนี้มันก้ำกึ่งอยู่ระหว่างสองทางละนะคะเป็นความรักที่คุณต้องชั่งใจคุณต้องถามใจตัวเองว่าตกลงทางไหนกันแน่ที่คุณต้องการอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าณเวลานี้คนที่กลับมาหาคุณเขาคิดอะไรอยู่9เหรียญอันมองว่าด้วยภาพลักษณ์ของคุณที่คุณแสดงออก เขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียคุณไปจริงๆหรือเขารู้สึกว่าคุณลืมเขาได้แล้วจริงๆคุณดูพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนดูพร้อมที่จะ delete เขาออกไปจากความทรงจำและนั่นมันทำให้เขารู้สึกทนไม่ได้อะค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณกำลังจะหลุดลอยออกไปจากชีวิตเขาเนี่ยคือเหตุผลที่ทำให้เขาอะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะดึงคุณกลับไปทีนี้แล้วคนใหม่ล่ะคะ คนใหม่ๆตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง โอ้คนนี้เขาก็ชอบคุณมากเหมือนกันค่ะ เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่เขาต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยจริงๆถึงแม้ว่าณตอนนี้นะคะมันอาจจะยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่ได้ ราบรื่นนะคะหรืออยู่ในช่วงศึกษาการอาจจะมีทะเลาะกันบ้างมีเข้ากันไม่ได้บ้างมีการเรียนรู้กันบ้างต่างๆนานาเนาะนี่นั่นแต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณคือความสุขของเขานะคุณคือคนที่เขาอยากจะไปต่อด้วยจริงๆคุณคือคนที่เขาต้องการที่จะไม่ว่าจะยังไงก็ตามอยากให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อไปได้อะค่ะ ทีนี้ขอดูความรู้สึกของคุณดีกว่าชาวธาตุน้ำความรู้สึกของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ โอเค10เหรียญนะ ควีนถ้วย3เหรียญค่อนข้างจะชัดเจน นะคะเพราะเมื่อกี้คิงถ้วยออกมาที่ตำแหน่งของคนใหม่ The Empress แอนว่าณเวลานี้คุณไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คุณไม่ใช่คนเดิมแล้วอะค่ะคุณรู้สึกรักตัวเองคุณรู้สึกว่า คุณรู้แล้ว จากการที่ คนใหม่ๆเข้ามามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วเขาให้ความสำคัญกับเราแล้วคุณรู้สึกว่า เนี่ยความรักที่ดีมันทำให้เรารู้สึก fulfill มันทำให้เรารู้สึกมีค่ามันเป็นแบบนี้มันไม่ต้อง มันจะไม่ toxic มันจะไม่โหดร้ายนะคะมันจะไม่จำเป็นต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่าความรู้สึกของคุณค่อนข้างชัดนะว่าคุณจะไปในทิศทางไหน ถามว่าคนเก่าที่กลับมาคุยได้ไหมคุยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ไปต่อคุณดังระแวงเขา คุณรู้สึกว่าถ้าเขากลับมาเขาจะเป็นเหมือนเดิมอีก ถ้าจะให้กลับไปคบเนี่ย ใจคุณเนี่ยหวาดระแวงละว่าเขาจะทำเหมือนเดิม ว่าเขาจะเป็นเหมือนเดิมเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะแอนมองว่าคุณคือคิงถือดาบแล้ว คุณมีเหตุผล คุณมีตรรกะ คุณใช้สมองมากกว่าอารมณ์ละ มากกว่าความรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามา ถามว่ายังรักเขาไหมยังรู้สึกดีกับเขาไหมรู้สึกดีสินะคะ รู้สึกดีสิ รู้สึก ยังรู้สึก ยังจะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่หวั่นไหวเลยไม่ได้ค่ะ ก็ยอมรับว่าหวั่นไหวยอมรับว่ารู้สึกดี ยังรู้สึกอยู่ ความทรงจำมันยังคงอยู่ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอนาคตของคุณ คุณควรจะมองไปในทิศทางไหนนะคะ กับความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณรู้สึกว่าโอเค ถึงเวลาต้อง say goodbye กันแล้วจริงๆ คุณเดินออกมาไกลจากตรงนั้นมากแล้วจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะกลับเข้ามา ความรู้สึกลึกๆในใจมันอาจจะรู้สึกว่ายังรักยังแคร์แต่มารักทำไมตอนนี้แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าไพ่แนะนำอะไรเพิ่มเติม Thinking Man แอนมองว่าคนคนนี้นะ เขาจะพยายามสื่อสารกับคุณอาจจะหมายถึงคนเก่าๆก็ได้ที่อย่างที่บอกนะคะว่าพอเขาเห็นคุณเริ่มต้นใหม่ หรือว่าพอเขาเห็นคุณกำลังจะไปกับคนอื่น เขารู้สึก ความรู้สึกในใจเขามันรู้สึกหึงหวง มันรู้สึกไม่ชอบ มันรู้สึกเกลียดชัง หรือมันรู้สึกอิจฉาคนคนนั้นที่ได้อยู่เคียงข้างเราอะไรแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกในแง่ลบมากๆ แล้วเขาคิดวนเวียนอยู่แต่ในเรื่องนี้อะค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกนะว่าคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ คุณสามารถที่จะเลือกได้ว่า คุณต้องการที่จะไปต่อทางไหน คุณต้องการที่จะก้าวต่อไปในทิศทางใด ตัวคุณเองเนี่ยมีภาพของความสัมพันธ์ในใจอยู่แล้วล่ะนะคะ รู้อยู่แล้วว่าณเวลานี้ตัวเองต้องการความสัมพันธ์แบบไหน และรู้อยู่แล้วว่าใครที่จะให้คุณได้ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกนะว่าแอนจะไม่ตัดสินให้ใครนะ จะไม่ค่อยเลือกให้ใครหรอก ถ้ามันออกมาเป็นแนวนี้อยากจะให้คุณเลือกเอง ถ้าไพ่มันไม่ชี้ชัดจริงๆนะคะ เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะเลือกได้ว่าคุณอยากจะกลับไปคบกับเขาไหม เพราะตัวเขาเองเนี่ยความรู้สึกที่มีกับคุณค่อนข้างแรงกล้าเหมือนกันนะคะ แต่กับคนใหม่ที่คุณรู้สึกว่าเขาจะให้อนาคตหรือให้ความสัมพันธ์ให้คอมมิตเมนต์คุณได้ ในแบบที่คุณวาดฝันนะคะ ชาวธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นแต่จากไพ่เนี่ยพูดตรงๆนะ จากไพ่เนี่ยแอนมองว่า Energy ของคนคนนี้ของชาวธาตุน้ำคนนี้ตัดสินใจแล้วที่จะ move on นะคะ แต่ถ้าใครบางคนเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่ายังลังเลนะคะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ลองถามใจตัวเองดีๆ ลองคิดให้เยอะๆนะคะ คิดทบทวนว่าความสัมพันธ์ที่คุณต้องการจริงๆคืออะไรนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะได้จากความสัมพันธ์คืออะไร แล้วใครที่จะให้คุณได้จริงๆนะคะ อยากจะกลับไปเริ่มต้นบนถนนสายเก่า หรืออยากจะไปเสี่ยงเอาข้างหน้ากับถนนเส้นใหม่ อำนาจการตัดสินใจอยู่ในมือคุณชาวธาตุน้ำค่ะ ณ เวลานี้นะ โอเค อย่าลืมว่านี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีนั่นแหละ เป็นดวงโดยรวม เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจากธาตุน้ำค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ